กิ่งเปิดเลยละกัน ยกสองตันไปอีกสองครับ ตั้งให้เลยเพื่อน กิ่งสองสยองขวัญ ตันนี่ครับ เฮ้ยสวยอ่ะได้เบิร์ดได้เบิร์ด กราบสวัสดีครับอยู่ผม สิบสี่ เค นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นซิปโรมมิ่งนะครับ มาแบบลอง skin ใหม่กันนิดหน่อยครับผม ได้แหล่งบ่ได้เล่นเลยครับตัวเนี้ยแบนตั้งเกมเลย ผมอดใจบ่ไหวแล้วเล่น รุ่นกับไอเทมกำลังแฝงเดี๋ยวผมขึ้นไปให้นะครับ ผมจะขึ้นเป็นโล่มเวทนะตอนเนี้ยแบบเน้นแรงไงสักหน่อย
Ally has been defeated. ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี An ally has been defeated.
ไปแล้วจ้า เห็นดิ เห็นไหมเพื่อน เดือดกันจัง เวียนเอาซอยไม้หยุดเลย กิ่งสองสยองขวัญ ตันนี่ครับ เฮ้ยสวยอ่ะได้เบิร์ดได้เบิร์ด เจ็บสามเลยเวลาผม กู้รับจนตายเวอร์จัด ฝากด้วยเพื่อน สวย บนเท่าไหร่ฟรีนะสวยจัด เราขึ้นดาวมาก่อนละกัน จะกินยูเดอร์โคตรเท่เลยครับ ไปมีไอดีเอาใหม่ผมลองเล่นเนี่ยนะ โอ้ยย้อนนี้ก็ยิงจังเลย โดนลาดอีก แรงนะบอกเลย สวยครับแวน ตันให้แล้ว มันจะเข้าผม <laughs> สกิลว่าโดนนะหัว อืมนิดเดียว ไปเลยจ้า เฮ้ยเมดเมดเมดตุยนะ อืมบ่ตายสักโตไปแล้วผม ไกอาครับผมชิ้นที่สอง ไหวบ่นี่ กิ่งเปิดเลยล่ะกัน ยกสองตันไปอีกสองครับ ตั้งให้เลยเพื่อน ย้อนเนียนป้อมกลางเท่าแหละ ไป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  ใจเย็นเพื่อน ผมลมนะเฮ้ย พอเล่นตัวนี้เอาสุดด้วยไง แลกนะ ใจอาผมขาดบ่เยอะนะ กดไล่บ่ติดเลย โอ้ตุยเลย เพื่อนอาจจะได้เบิดนะ โอเคครับ ขี่ย้อนไปแหละ สวย อย่าปากอย่าปากนะเจ็บอยู่ อืมโดนล่ำอีกแล้ว สวย สวยบ่ทันนะ เวียนมาเถอะเวียน ไว้ได้เพื่อน สวย มายิงเอา ตัดให้แล้วเนี่ย อันเล่นหลอดด้วยไงประเด็น เวียนเกิดวันนี้โอ้โหเงินหกพันนะได้เล่นครับเลี้ยงมันกันน่า โอ้ยย้อนนี่กันยิงจังเลย ล่างเริ่มบ่ค่อยจำเป็นแล้วผมว่า ผมรับเพื่อนทันนะผมว่า เนี่ยแบบนี้นะบ่ทัน บ่คือแหละล่าง มันแจกนะ เล่นบนนะ โอ้เน็ตผม ตันหน่อยสวย ตันไหนครับ สวย จี จี บ่นี่ ประมาณนี้นะครับซิปโรมมิ่งนะ มาเลยครับมันบรุษในแหล่งนะแบบ มันโกงเกินนะครับ เอ็ม วี พี เลยนะครับผม สกินใหม่ครับโคตรเท่เลย อ้าวกดผิดแล้วไปแอดไผอีกเนาะ มาจะไล่ให้ ขาสองตายสองครับแอดซิดไปสิบเจ็ดเลยนะ ออกของกับประมาณนี้นะครับชิ้นสุดท้ายมันก็เกิดนะ ไปเลยครับไปเจอกันคลิปหน้านะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวสกินใหม่ตัวใดเขาเดี๋ยวมารีวิวให้ดูอีกนะครับเจอกันครับเจอกันคลิปหน้าครับผม เจอกันครับเจอกัน